สกจิรเสกเป็นนัดแรกครับเชิญ ยิง กูว่าแล้วที่สองท่านที่สอง ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นนะมันเป็นของเล่นนะครับ ตบมือด้วยนะครับท่านสกจิรเสกด้วย
ก็ยิงไปหนึ่งนัดนะครับเป็นนัดแรกไปแล้วนะครับ
ครับ อ่านะครับ พร้อมไหมท่านที่สองใครเอ่ย คุณพิสัยอยู่ไหน ไป พร้อมแล้ว พร้อมพร้อมแล้วนบหนึ่งสองสาม เฮ้ นัดที่สามนะครับ พิสันชุบิกิจ คุณนัทเยาวราชจะเล่นปืน นะครับ ปีนี้เราสนุกกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวในขบวนจะยิงปืนใหญ่กันไปตลอดทางนะครับ ครับ และนัดที่สามครับอ่า คุณพิสารครับ และป๋าชุยเยาวราชครับ เอาเลยเหรอ แต่ลำเราต้องถอยเพราะว่าขบวนมังกรก็จะนำหน้า เอาเอาเอา ปืนสั้น เตรียมพร้อม ปืนสั้นเดี๋ยวให้นะครับคุณสุขสวนยี่อ่าส่งต่อเลย อ่าพร้อมไหมเป็นท่านใดเอ่ย ป๋าชุยเยาวราชครับตบมือดังกับป๋าชุยนะครับตัวแทนป๋า เริ่มจับเออเออ ยังไม่หมดครับนะยังไม่หมดเพราะว่าเราเบิกเริ่มเบิกชัยด้วยเก้าปืนใหญ่นะครับทางด้านนี้ลำอาบไปด้วยกันเลยนะครับ ลำเสร็จแล้วถอยขบวนมาให้มังกรใต้ล่า ใครอ่ะ คุณนัทเยาวราช รอแป๊บหนึ่ง คุณนัทนี่เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นขบวนต่างๆนะครับและราชรถที่สมพระเกียรติของพระองค์ท่านนะฮะ เมื่อกี้มาเสียงได้สะใจจริงๆเลย นะฮะ จะขอขอบคุณอาจารย์สันคงเวชนะครับนะและทางด้านนี้ก็ลำดาบถวายนะครับทางด้านหน้าถนนเราไม่ได้ปิดนะครับแต่ถนนมันปิดไปโดยปริยายนะครับ โอเคพี่ผม และเดี๋ยวผลปืนใหญ่จะเป็นหน้าที่ของคุณโยกนะครับ ข้างบนนะครับขอโทษนะครับถ้าไม่ใช่ทีมงานถ่ายทำนะครับ อยากค้ำศีรษะพระเจ้าตากนะครับ นะครับถ้าไม่ใช่ทีมงานถ่ายทำขอความกรุณาลงครับนะฮะขอความกรุณาลงนะครับ หนึ่งสองสาม อุ้ย อ่ะขัดอีกนะ สุกสุกอยู่ไหนสุก สุก สุกสุกกับเพีย มานะครับไหนแค่มาสุกมาสุกมานี่นี่เลยข้างหน้าเลย
ก็จะใช้ปืนนะครับซึ่งก็
สหายวังทนครับ ท่านดอกเตอร์เท่ นะครับ หงายหงายขึ้นบนหงายขึ้นบนนะครับ อ่า เดี๋ยว ต่อไปกับครับนะ กับ สองหก หนึ่งสองสามโอ้ย มังกรใต้ล่า
ก็เสียงปืนยิงเก้านัดนะครับขบวนนั้นจะเริ่มเดิน
มังกรใต้ล่ามาเลย มังกรใต้ล่ามาเลย